ทาแล้วจบเพียงขั้นตอนเดียวสวยใสปลอดภัยไม่เจ็บตัวกับ BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลี ไฮยาลูรอนเข้มข้น สาม เท่าพร้อมเรชออจีเติมเต็มร่องแก้มใต้ตาริมฝีปากอิ่มฟูดูเด็ก สวยฟูเด้งขาวใสแก้ฝ้าหน้าเด็ก สารสกัดธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงฟิลเลอร์ใหม่จากเกาหลี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซูซานคอสเมติกค่ะ มาพบกับซูซานเช่นเดิมนะคะ เรียกว่านะคะวันนี้นะคะซูซานนะคะก็นำนวัตกรรมล้ำสมัยใหม่สุดๆนะคะ ของประเทศเกาหลีนะคะมาฝากนะคะสาวๆทุกๆคนเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะสาวรุ่นใหญ่นะคะ เรียกว่าหลายคนอาจจะเรียกเราว่าสาวรุ่นใหญ่ไฟกระพริบนั่นเอง ท่านไหนก็ตามนะคะ ที่กำลังนะคะ โอ้ยกลุ้มอกกลุ้มใจกับปัญหานะคะ ตั้งแต่คนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ อย่าเพิ่งลุกไปไหนเลยค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยนะคะซูซานนะคะ เรียกว่านำนวัตกรรมที่ล้ำที่สุดใหม่ที่สุดนะคะ มาฝากค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม ไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ และมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของผลลัพธ์ที่ได้และราคานั่นเองนะคะ ฟังกันให้จบเลยนะคะ รับรองว่าถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ คุ้มกับเวลาที่เสียได้กับสิ่งที่ได้กลับมาคือความสวยย้อนวัยนะคะ เซ็ตสาว สองพัน ปี นี่ซูซานขอตั้งชื่อนี้แล้วกันนะคะ เพราะตัวซูซานเองเนี่ยจะ ห้าสิบ แล้ว เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ close up ให้ดูนะคะ หน้าผากใต้ตานะคะ ร่องน้ำหมากนะคะ ปากนะคะ คอนะคะ รูขุมขนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละจุดแต่ละปัญหานะคะ ที่หลายคนกำลังกังวลใจโดยเฉพาะนะคะ สาวใหญ่ต่างๆนะคะ ที่รุ่นเดอะแล้วนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย ปัญหาเยอะคือเรื่องของร่องลึก ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม แต่ข้อสำคัญคือกลัวกับการทำศัลยกรรม หรือไม่กล้ากลัวผลข้างเคียงจากการฉีดการจิ้ม วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการนะคะ พัฒนาจากการฉีดฟิลเลอร์เลยค่ะ ที่ใช้สารสกัดตัวเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะด้วยที่เขาพัฒนานะคะ มาในรูปแบบนะคะ ของการใช้เองที่บ้านง่ายๆ เขาจึงเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ให้มีความเข้มข้นนะคะ สูงกว่าเดิมถึง สาม เท่านะคะ เพื่อที่จะให้ไปช่วยนะคะ ลดปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหมากนะคะ ร่องปาก ร่องแก้มนะคะ ปากเหี่ยว คอไม่ตึงไม่กระชับ รูขุมขนกว้าง มีฝ้ามีกระ นี่คือปัญหาใหญ่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนรุ่นใหญ่อย่างพวกเรานะคะ วันนี้ค่ะ บอกเลยค่ะว่า โรงงานนะคะของเรา BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีตัวนี้นะคะได้พัฒนามาจากการฉีดฟิลเลอร์นะคะแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปนะคะเป็นรุ่น Limited Edition ก็คือรุ่นพิเศษนะคะให้ความเข้มข้นนะคะสูงถึงสามเท่านะคะเพื่อช่วยสำหรับนะคะท่านที่เรียกว่านะคะอายุหรือปัญหาที่เยอะๆอายุเยอะๆตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจค่ะสามารถช่วยได้อย่างแน่นอนโดยปลอดภัยไม่เจ็บตัวไม่เสี่ยงนะคะไม่ต้องฉีดไม่ต้องจิ้มไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม โปรโมชั่นสุดๆกันไปเลยนะคะกับเซ็ตสาวใหญ่ไฟกระพริบอย่างพวกเรานะคะเซ็ตสวยย้อนวัยสาวนะคะเมื่อพร้อมแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์โทรเลยนะคะเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ รองรับสิทธิ์กันไปเพราะเราให้เพียงแค่สามร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะกับเซ็ตสวยย้อนวัยสาวสาว สองพัน ปีนะคะ BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะบอกเลยนะคะสี่สิบ ซีซีเนี่ยนะคะไม่ต้องเอาค่ะเพราะเดี๋ยวไม่พอนะคะรุ่นใหญ่อย่างพวกเรานะคะต้องกระหน่ำเข้าไปนะคะเอาไปเพิ่มอีกนะคะแปดสิบ ซีซีนะคะรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะหลักหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำและเน้นนะคะให้เพียงแค่สามร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะเอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะสามขวดไปเลยนะคะขวดใหญ่เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Limited Edition นะคะราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำและเน้นนะคะต้องรีบสำรองสิทธิ์นะคะเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ ดูความปลอดภัยกันเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าเราได้ทำการทดสอบทดลองนะคะที่เกาหลีโดยตรงเลยนะคะโดยการใช้ผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์นะคะมาวิจัยนะคะในเรื่องของผลลัพธ์ที่จะได้โดยเน้นเกี่ยวกับโรงงานที่เรียกว่าได้มาตรฐานความปลอดภัยนะคะที่สำคัญโรงงานของเราเนี่ยนะคะเรียกว่าย้ำและเน้นนะคะเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆและขั้นตอนการผลิตของเราเนี่ยนะคะเราเน้นเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแทบไม่ได้ใช้มือคนเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยบอกเลยค่ะว่ามาเต็มร้อยจริงๆเลยนะคะสำหรับเซตนี้ตัวนี้เลยนะคะเรายังได้สารสกัดส่วนผสมเป็นตัวเดียวกันกับการฉีดฟิลเลอร์นะคะมาถึงสามชนิดนะคะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะให้กับตัวฟิลเลอร์ที่เราจะสามารถนะคะใช้เองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะความเข้มข้นนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะอิ่มฟูดูเด็กไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มใต้ตาริมฝีปากคอนะคะปัญหาผิวหน้าปัญหาลำคอก็จะหายไปสามารถเติมเต็มได้รวมไปถึงนะคะสารสกัดพิเศษที่เรียกว่าเพิ่มเติมขึ้นมาทำให้หน้าขาวกระจ่างใสและช่วยทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยจางหายไปอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีงานวิจัยนะคะรองรับเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยนะคะบอกเลยนะคะว่า ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะคือตัวนี้เลยนะคะก็คือ BARCONY ฟิลเลอร์ เกาหลีนะคะ เรียกว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เป็นรุ่นที่เพิ่มความเข้มข้นพิเศษนะคะ กว่าเดิมถึง สาม เท่านะคะ แล้วก็ใช้สารนะคะ ที่เรียกว่านะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ สารตัวเดียวกันกับการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ถึง สาม ชนิดนะคะ เพื่อเพิ่มให้เกิดความเข้มข้นพิเศษนะคะ ไปเติมเต็มนะคะ ร่องน้ำหมาก ร่องแก้มใต้ตาให้อิ่มฟู ปากให้อวบอิ่มคอให้ตึงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นรุ่น Limited รุ่นพิเศษจริงๆเลยนะคะ บาโคนี่ฟิลเลอร์ เกาหลี แต่จะพิเศษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวซูซานนะคะ ขออนุญาตย้อนอดีตเลยค่ะ เพราะตัวซูซานเองเนี่ยนะคะ ซูซานเนี่ยไปทำการทดสอบทดลองเองเลยนะคะ ที่ประเทศเกาหลีนะคะ ก็คือไปอยู่ที่นั่นนะคะ สองสัปดาห์โดยไม่ใช้อะไรเลยนะคะ แต่ด้วยอายุของเรานะคะ ก็คือเกือบจะ ห้าสิบ นะคะ พอเราไม่ใช้อะไรเลย ภาพขึ้นมาอย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ร่องแก้มร่องน้ำหมากนะคะ หน้าผากเราไปดูเลยนะคะ แต่ละจุดเนี่ยนะคะขึ้นมาแบบชัดเจนมาก หน้าผากที่มีริ้วรอยเกิดขึ้นนะคะ ร่องน้ำหมากที่ลึกขึ้น ใต้ตาที่โบนะคะ แล้วก็หน้าที่แห้งปากที่เหี่ยว ที่สำคัญมีฝ้ากระเกาะกระหน่ำกันแถวโหนกแก้มอย่างเห็นได้ชัด คอก็เหี่ยวด้วยนะคะ นี่คือผลลัพธ์ของคนที่ไม่ดูแลตัวเอง สองสัปดาห์นะคะ นี่ก็ตัวตัวซูซานเองเนี่ยเรียกว่าสละชีพเพื่อชาติเลยค่ะ เพราะซูซานอยากจะรู้ว่าตัวนี้นะคะจะสามารถช่วยเราได้จริงหรือไม่ ก็เลยทำการทดลองด้วยตัวของเราเองนะคะ พอผ่านไปเราได้ใช้นะคะ เช้าเย็นนะคะ หลังล้างหน้านะคะ สอง สัปดาห์แรกก็คือ เจ็ด วันก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ ผลลัพธ์ออกมานะคะ ให้เห็นเลยนะคะว่าหน้าผากเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะคะ ใต้ตาเริ่มอิ่มฟูขึ้น ปากก็เริ่มอวบอิ่มขึ้น ฝ้ากระเริ่มจางขึ้น คอเริ่มตึงขึ้นนะคะ แต่พอผ่านไปอีก เจ็ด วันคือ สิบสี่ วันค่ะ พอผ่านไป สิบสี่ วันเห็นผลลัพธ์ไหมคะ ว่าหน้าผากนี่แทบหายไปหมดเลย ฝ้าก็เริ่มจางเกือบหมดเลยนะคะ ใต้ตาเนี่ยอิ่มฟูแบบเห็นได้ชัดมาก แต่ที่ชัดมากๆก็คือเรื่องของแบบร่องแก้มค่ะ ตื้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ปากก็อิ่มฟูดูเด็กขึ้น คอก็ตึงขึ้น เรียกว่านะคะแหมทำให้เรานะคะ กลายมาเป็นเด็กอีกครั้งหน้าอิ่มฟูดูเด็กนะคะ แล้วก็ตึงขึ้นนะคะทำให้เราดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าย้ำและเน้นเลยนะคะ เพราะว่าซูซานเองเนี่ยนะจะห้าสิบแล้วคือจะเลขห้า มันก็มาตามอายุนะคะ ตามปัญหาเนี่ยมันก็หลั่งไหลมานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถนะคะที่จะยับยั้งแล้วก็ช่วยเขาได้จริงๆนะคะซูซานจะเปรียบเทียบเลยนะคะ ก่อนใช้นะคะ แล้วก็ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน เห็นไหมคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงมาตลอดนะคะ นั่นคือผลลัพธ์นะคะของบาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลี แต่วันนี้นะคะซูซานก็เลยทำมาเป็นรุ่นพิเศษนะคะ เรียกว่ารุ่น Limited Edition เพราะว่าซูซานเนี่ยนะคะเข้าอกเข้าใจ มากๆเลยนะคะสำหรับนะคะสาวใหญ่นะคะหลายๆท่านนะคะเพราะซูซานจะห้าสิบปัญหายังเยอะขนาดนี้แล้วคนที่ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเขาจะเยอะขนาดไหนมันก็คงมาตามอายุแล้วก็ตามอาชีพที่เราอาจจะโดนแดดบ้างหรือไม่ดูแลตัวเองบ้างนะคะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่เรียกว่าเราเนี่ยนะคะให้ความพิเศษให้ความเข้มข้นนะคะสูงกว่าเดิมถึงสามเท่านั่นเองนะคะก็คือนะคะเน้นสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อเน้นความปลอดภัยนะคะเพราะเป็นสารตัวเดียวกันนะคะกับการฉีดฟิลเลอร์แต่เราไม่ต้องฉีดไม่ต้องเจ็บตัวนะคะแล้วก็ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมนะคะตัวนี้พัฒนานะคะขึ้นมานะคะเป็นในรูปแบบเซรั่มแบบนี้นะคะแล้วเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นถึงสามเท่านะคะและมากไปกว่านั้นเนี่ยนะคะเขายังนะคะได้รับการรองรับจากอย.ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนเหมาะมากเลยนะคะสำหรับสาวใหญ่อย่างพวกเรานะคะนอกจากสวยแล้วนะคะต้องปลอดภัยด้วยนะคะเท่านั้นไม่พอนะคะไม่ใช่แค่ซูซานท่านเดียวนะคะเดี๋ยวซูซานนะคะจะให้ไปดูนะคะเรียกว่าผู้ใช้จริงเห็นผลจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะพี่สาวซูซานนะคะห้าสิบสองแล้วนะคะก็เรียกว่าใช้ตัวบาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลีตัวรุ่น limited นี้ก็ทำให้เขานะคะอิ่มฟูดูเด็กขึ้นมาฝ้ากระจางหายแล้วก็เพื่อนซูซานเนี่ยนะคะก็คือห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแล้วนะคะเพื่อนรุ่นพี่นะคะก็ดีขึ้นแล้วก็พี่นะคะที่เขาอายุหกสิบห้านะคะเห็นเลยไหมคะ before after ชัดเจนมากและตบท้ายนิดนึงนะคะคุณแม่ซูซานเองค่ะเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ โปรโมชั่นสุดๆกันไปเลยนะคะกับเซ็ตสาวใหญ่ไฟกระพริบอย่างพวกเรานะคะเซ็ตสวยย้อนวัยสาวนะคะเมื่อพร้อมแล้วนะคะหยิบโทรศัพท์โทรเลยนะคะเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ รองรับสิทธิ์กันไปเพราะเราให้เพียงแค่สามร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะกับเซ็ตสวยย้อนวัยสาวสาว สองพัน ปีนะคะบาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะบอกเลยนะคะสี่สิบซีซีเนี่ยนะคะไม่ต้องเอาค่ะเพราะเดี๋ยวไม่พอนะคะรุ่นใหญ่อย่างพวกเรานะคะต้องกระหน่ำเข้าไปนะคะเอาไปเพิ่มอีกนะคะแปดสิบซีซีนะคะรวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะหลักหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำและเน้นนะคะให้เพียงแค่สามร้อยสายแรกเท่านั้นนะคะเอาไปเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะสามขวดไปเลยนะคะขวดใหญ่เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Limited Edition นะคะราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะย้ำและเน้นนะคะต้องรีบสำรองสิทธิ์นะคะเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้
อายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ ก็ใช้ตัวนี้มาตลอด แล้วหน้าก็ตึงอย่างอย่างที่เห็นแล้วนี่ค่ะ ลองลองใช้ดูนะคะ จะได้ตึงเหมือนเหมือนนี่ฉันค่ะ
สวัสดีค่ะ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ ก็มีปัญหาริ้วรอยความหย่อนคล้อย ตามวัย ใช้ครีมมาก็เยอะ ไม่ค่อยเห็นผล จนมาเจอเกาหลีตัวนี้ ใช้ไม่หมดกระปุกเลย รู้สึกหน้าตึงกระชับขึ้น ริ้วรอยตื้นขึ้น ใครๆก็ทัก ชอบมากค่ะ
พี่ใกล้หกสิบแล้ว ธุรกิจของพี่คือรับลงเสาเข็มค่ะ คืนแรกเลยพี่ก็โบ๊ะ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 ตามคุณสุชาญพี่อยากให้ตึงตรงไหนพี่ทาตรงนั้นนะพี่ไม่ต้องเสียดายของนะพี่ก็ทาทาเชื่อไหมว่าคืนแรกอะที่ตื่นขึ้นมาหน้าพี่นี่นะจากที่มันเหมือนหน้าเราอะยังแห้งแต่พอใช้ตัวนี้ของคุณสุชาญแล้วนะหน้าพี่รู้สึกว่ามันใสขึ้นแล้วมันก็ชุ่มชื้นขึ้นหน้าเนียนขึ้นจนหนึ่งสัปดาห์หน้าพี่อะตรงริ้วรอยตรงข้างๆใต้ตาตื้นขึ้นตื้นขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆจางลงไปพอสองสัปดาห์ไอ้ตัวรอยตรงเนี้ยนะ มันหายเลยอะมันอัศจรรย์มาก
อืมนี่แหละผลงานที่เราตากแดดตากลมทำงานลงพื้นที่ทุกๆวันมาตามมาเลยค่ะฝ้าเนี่ยอันดับแรกเลยเจอแดดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่
เนาะสอง
ค่ะ
า
ความหยาบกร้านของผิวริ้วรอยเลยได้
ค่ะ
อืม
ตัวเซรั่มตัวนี้มาก็คือตัวไฮยาตัวนี้เข้ามาเอาตรงๆเลยนะเด้งฟูมีความยืดหยุ่นรู้สึกเลยว่าเฮ้ยรองพื้นแบบรองพื้นมันเกลี่ยง่ายขึ้นคือสวยตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยเจอตัวนี้ตอบโจทย์ดีมากทั้งอิ่มทั้งฟูแล้วก็ผิวสุขภาพดีมากๆแล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสไร้ฝ้าผิวมันดูค่อนข้างแข็งแรงอิ่มฟูฉ่ำเด้งอันนี้การันตีเซรั่มตัวนี้ค่ะ
หลังใช้ ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
สินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะ เรียกว่าได้รับอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเนี่ยนะคะบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นสารสกัดนะคะ ตัวเดียวกันกับการฉีดฟิลเลอร์ แต่มากไปกว่านั้นเราพัฒนามาจากการฉีดนะคะ มาในรูปแบบของเซรั่มแบบนี้ เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มร่องลึกร่องน้ำหมากใต้ตาปากอิ่มเอิมรอบดวงตาใช้ได้ปากใช้ได้นะคะ เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยตั้งแต่ผิวชั้นบนก็คือชั้นหนังกำพร้านะคะ แล้วก็ชั้นกลางนะคะ ก็คือจะช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเรียกว่าชั้น dermis หรือชั้นหนังแท้นั่นเองนะคะ ก็จะช่วยทำให้นะคะ เติมเต็มร่องลึกต่างๆได้ แต่ตบท้ายให้เลยนะคะ เรามีนะคะสารสกัดส่วนผสมนะคะ พิเศษอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ Red Algae นะคะ เป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองนะคะ ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ฝ้ากระเริ่มจางหายไปนั่นเองนะคะ นั่นคือส่วนผสมพิเศษท่านไหนก็ตามนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ บอกเลยค่ะว่านอกจากผลลัพธ์ที่ได้อย่างชัดเจนเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้ว ยังได้ในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องทำศัลยกรรมนะคะ เราก็สามารถสวยย้อนวัยสาวได้นะคะ เพียงแค่เรานะคะ ดูแลตัวเองทุกๆวันนะคะ ตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีนี้นะคะ เรียกว่ารุ่น limited แบบนี้นะคะ เราจะใช้อย่างไรใช้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษมีความเข้มข้นถึง สาม เท่าย้ำและเน้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะ นะคะหลังล้างหน้าทุกครั้งนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีรุ่น Limited Edition ตัวนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่า แปด จุดมหัศจรรย์นะคะ สามารถทำให้หน้าอิ่มฟูดูเด็กแล้วก็แก้ฝ้าได้ด้วย เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ จุดที่หนึ่งใต้ตาขวา ใต้ตาซ้ายจุดที่สองหน้าผากจุดที่สามนะคะ แล้วก็ร่องแก้มนะคะ จุดที่สี่นะคะ ร่องแก้มอีกข้างหนึ่งจุดที่ห้าปากจุดที่หกคางจุดที่เจ็ดแล้วก็คอนะคะ จุดที่แปดนะคะ แล้วก็เน้นใต้ตาไปก่อนค่ะ บรรเลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสารสกัดนะคะ จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปาก ให้อิ่มฟู อวบอิ่มนะคะ แล้วก็มาหน้าผากนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าผากแบบนี้นะคะ แล้วก็มานะคะ ตรงแก้มตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกแบบว่าฝ้ากระใช่ไหมคะ เราก็บรรเลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คาง แล้วก็คอ คอนี่ไลท์ขึ้นแบบนี้นะคะ กระหน่ำเข้าไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าอายุเรามากนะคะ เราไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ เข้าไปเติมเต็มนะคะ ร่องลึกต่างๆนะคะ ที่หน้าผากนะคะ ใต้ตานี่นะคะ ให้อิ่มฟู ปากก็ให้อวบอิ่ม ร่องต่างๆก็ตื้นขึ้น เห็นไหมคะ ฝ้าเฟอร์ก็จางหายไปนะคะ เพราะเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ใช้เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ ตามอายุเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็สามารถใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆได้เลยนะคะ เพราะว่าตัว BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติ และเราก็ทาครีมตัวที่สองที่สามหรือเซรั่มตัวอื่นทับเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีสำหรับตัว BARCONY ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะ นี่เลยค่ะ ซึมเข้าไปเลย เห็นไหมคะว่าวิธีง่ายนิดเดียว เพราะว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ มีความเข้มข้นถึง สาม เท่านะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าไปทำปฏิกิริยานะคะ แล้วก็ไปเติมเต็มนะคะ ร่องลึกกับผิวของเราแล้วก็ฝ้ากระของเรานะคะ ได้เองนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
โปรโมชั่นสุดๆกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสาวใหญ่ไฟกระพริบอย่างพวกเรานะคะ เซ็ตสวยย้อนวัยสาวนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์โทรเลยนะคะ เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ รองรับสิทธิ์กันไปเพราะเราให้เพียงแค่ สามร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ กับเซ็ตสวยย้อนวัยสาว สาว สองพัน ปีนะคะ บาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ บอกเลยนะคะ สี่สิบ ซีซีเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเอาค่ะ เพราะเดี๋ยวไม่พอนะคะ รุ่นใหญ่อย่างพวกเรานะคะ ต้องกระหน่ำเข้าไปนะคะ เอาไปเพิ่มอีกนะคะ แปดสิบ ซีซีนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ หลักหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำและเน้นนะคะ ให้เพียงแค่ สามร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ เอาไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ สาม ขวดไปเลยนะคะ ขวดใหญ่เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Limited Edition นะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำและเน้นนะคะ ต้องรีบสำรองสิทธิ์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ เรามาตบท้ายกันเปรียบเทียบให้เห็นกันแบบจะๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เราเนี่ยไปทำการทดสอบทดลองนะคะ เราก็มีปัญหานะคะ เริ่มจากปัญหา before เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูจากหน้าผากนะคะ รูป before นะคะ ขึ้นเลยเห็นไหมคะ หน้าผากเราจะมีริ้วๆนี่เราหายไปเลยเห็นไหมคะว่าหน้าผากนี่แบบเส้นต่างๆนี่หายไปแล้วก็ใสขึ้น แล้วก็อวบอิ่มคือเรียกว่ามีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เติมเต็มร่องขึ้นนะคะ ใต้ตาเห็นไหมคะ นี่ใต้ตาจากที่มันโบโบคล้ำนะคะ มันก็จะดีขึ้นเห็นไหมคะ เพราะว่าเนี่ยซูซานไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ก็เพื่อที่จะแบบเอาผิวเนี่ยโชว์ให้เห็นแบบจะๆไปเลยว่ามันเห็นผลจริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ใต้ตาเห็นไหมคะ แล้วก็อิ่มฟูขึ้นนี่นะคะ นี่เวลาเรายิ้มมันก็ต้องมีริ้วรอยนะคะ เพราะว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่เวลาไม่ยิ้มอย่ามีนะคะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะร่องน้ำหมากลึกมาก แต่นี่ดูมันเต็มขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าไม่ยิ้มนี่ไม่เห็นเลยนะคะ แต่ถ้ายิ้มก็มีบ้าง อืม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รูขุมขนเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยกระชับขึ้นแบบชัดเจนมาก ซึ่งเราจะห้าสิบแล้วจริงๆรูขุมขนมันจะกว้าง แล้วก็ฝ้าเห็นไหมคะ ฝ้าที่เป็นปื้นๆนี่มันจางแบบหายไปเลยเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยจางกว่าเดิมเยอะ แล้วก็หน้าเนี่ยใส กระจ่างขึ้นนะคะ ปากเนี่ยซูซานเพิ่งล้างหน้าเห็นไหมคะ ปากเนี่ยก็จะ พอสุขภาพดีมันก็จะเป็นสีชมพูขึ้น แล้วก็อิ่มขึ้น แถวนี้นะคะ เขาก็จะเรียกว่านะคะ กระชับขึ้น คอก็ตึงขึ้น ไม่มีชั้นเลย แล้วก็ตึงขึ้นไม่ค่อยไม่เหี่ยวนะคะ ก็ดีขึ้นเยอะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยทั้งหน้านะคะ ใต้ตาร่องปาก แล้วก็ตัวปากเองนะคะ รูขุมขนเองนะคะ คอเองเนี่ยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซูซานเนี่ยจะห้าสิบแล้ว ซูซานยังเห็นผลแบบนี้ ซูซานบอกเลยนะคะว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ไม่ต้องกังวลใจ รับรองได้นะคะว่าอาจจะแบบเด้งกว่าสวยกว่าใสกว่าแน่นอน ไม่ว่าจะ ห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบห้า นะคะ เเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด โอ้โห นี่คือนะคะ ผลลัพธ์นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารูปที่ซูซานไล่เรียงมาให้แต่ละท่านแต่ละท่าน ห้า ห้าสิบหก นี่ก็คือนะคะ ผลงานนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ที่เห็นความเปลี่ยนแปลง ซูซานบอกเลยค่ะว่าเซตนี้นะคะ เรียกว่าเป็นรุ่น Limited Edition จริงๆนะคะ ทำมานะคะ เพื่อสาวใหญ่ไฟกระพริบอย่างพวกเรานะคะ สวยย้อนวัยสาวสาว สองพัน ปีอย่างพวกเรานะคะ บาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะ เรียกว่าเป็นสินค้านำเข้าเน้นและย้ำนะคะ เราได้อย.ไทยเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ความปลอดภัยไม่ต้องกังวลใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ อุ้ยบอกเลยนะคะว่ามาใน sizing ที่ใหญ่มากนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ กระหน่ำกันเข้าไปค่ะ หลังล้างหน้าเช้าเย็นนะคะ ใต้ตาตามที่วิธีใช้ที่ซูซานบอกนะคะแปดจุดเลยนะคะ มหัศจรรย์ใต้ตาริมฝีปากร่องแก้มร่องน้ำหมากหน้าผากคอปากเปิกต่างๆที่เราต้องการให้อิ่มฟูยกกระชับแล้วก็เน้นโหนกแก้มด้วยนะคะ เพราะเขาจะสามารถช่วยในเรื่องของฝ้ากระและจุดด่างดำทำให้หน้าเรานะคะขาวกระจ่างใสอย่างที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ โปรโมชั่นสุดๆกันไปเลยนะคะ กับเซ็ตสาวใหญ่ไฟกระพริบอย่างพวกเรานะคะ เซ็ตสวยย้อนวัยสาวนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์โทรเลยนะคะ เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ รองรับสิทธิ์กันไปเพราะเราให้เพียงแค่ สามร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ กับเซ็ตสวยย้อนวัยสาว สาว สองพัน ปีนะคะ บาโคนี่ฟิลเลอร์เกาหลีนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ บอกเลยนะคะ สี่สิบ ซีซีเนี่ยนะคะ ไม่ต้องเอาค่ะ เพราะเดี๋ยวไม่พอนะคะ รุ่นใหญ่อย่างพวกเรานะคะ ต้องกระหน่ำเข้าไปนะคะ เอาไปเพิ่มอีกนะคะ แปดสิบ ซีซีนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ หลักหมื่นไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำและเน้นนะคะ ให้เพียงแค่ สามร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ เอาไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซีนะคะ สาม ขวดไปเลยนะคะ ขวดใหญ่เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Limited Edition นะคะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำและเน้นนะคะ ต้องรีบสำรองสิทธิ์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้